Felt this way before, and I swear this is true, and I owe it all to you. Oh, I
เอาละครับเอาละครับ สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นทั้งแขกผู้มีเกียรตินะครับผมรวมไปถึงพี่ๆสื่อมวลชน แล้วก็ทุกท่านนะครับที่อยู่ณเซ็นทรัลพระราม 2 แห่งนี้นะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งาน Neolution X at Junction X ครับผม ซึ่งงานของเราในครั้งนี้นี่ก็จัดขึ้นมาเป็นครั้งที่ 4 แล้วนะฮะ แล้วก็จากที่เราได้เห็นนะครับผมจาก VTR ที่เราเปิดอยู่ด้านข้างนี้ก็จะเห็นได้ว่าทีมงานของเรานี้ก็มีความยิ่งใหญ่มากขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับผม รวมไปถึงงานในครั้งนี้ต้องบอกเลยนะฮะว่าทางบริษัท Neolution ของเราเนี่ยจัดงานจัดต้องเรียกว่าเป็นเหมือนกับว่ามีความยิ่งใหญ่อลังการนะครับผมมามากมายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางนี้เลยครับกับทางด้านขวามือของเวทีนะฮะผมเราจะเห็นนะครับผมกับทางบริษัท Lemniscate นะครับกับเกม Bounty House Online นะครับซึ่งเป็นเกมแนว MMORPG น้องใหม่เลยนะครับ ซึ่งเพิ่งได้มีการเปิดให้บริการเมื่อไม่นานมานี้เองนะครับรวมไปถึงวันนี้ทางบริษัท Lemniscate เองนี่ก็คือจะมีในส่วนของกิจกรรมต่างๆ รวมไปถึงไอเทมต่างๆนะครับมาแจกกันภายในงานครั้งนี้ด้วยนะครับผมรวมไปถึงงานครั้งนี้ครับต้องบอกเลยว่าเราก็ได้รับเกียรตินะครับจากทางผู้บริหารระดับสูงจากทางบริษัท Neolution นะครับมาเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่นะครับกับ Power Supply ภายใต้แบรนด์ Phoenix แต่ว่าตัวนี้จะเป็นอะไรนั้น อันนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะครับ ซึ่งตัวนี้บอกเลยว่าเขาจะมา เป็นเหมือนปรากฏการณ์ที่เหนือธรรมชาติอันยิ่งใหญ่นะมาเป็นเพลงเลย ตัวนี้นะครับจะมาเป็นปรากฏการณ์ใหม่เลยนะครับสำหรับผลิตภัณฑ์ในส่วนของ power supply ในประเทศไทยนะครับผม และสุดท้ายครับ ตัวนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นไฮไลท์สุดๆของเราเลย นั่นก็คือการตามล่านะครับ หาแฟนพันธุ์แท้คอมพิวเตอร์ฮาร์ดแวร์ตัวจริงนะครับ โดยครั้งนี้คนที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ของเรา จะได้บินตรงไปถึงเซินเจิ้นที่ประเทศจีนเลยนะครับ ไปเยี่ยมชมนะครับผมโรงงานผลิตเคส แล้วก็ power supply ของ Neolution แล้วก็บริษัทฮันคีนะครับผมซึ่งวันนี้ใครกันที่จะได้เป็นตัวแทนคนไทยบินตรงไปถึงเมืองจีนงานนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ แต่ในเมื่อวันนี้ เราอยู่กันนะครับกับงาน Neolution X at Junction X ถ้าจะมีผมอยู่คนเดียว ก็คงจะรู้สึกว่าอาจจะขัดสายตากันสักเล็กน้อยนะครับเพราะว่ามีแต่ผู้ชายคนเดียวอันนี้ไม่ได้นะครับผมดังนั้นเนี่ยผมขอเชิญต้องเรียกเลยนะฮะว่าเป็นอีกหนึ่งเซเลบนะครับที่จะขึ้นมาร่วมเป็นพิธีกรในงานครั้งนี้นะครับผม ซึ่งคนนี้บอกเลยว่าเป็นสาวสวยและมีดีกรีมากมาย เป็นถึง brand ambassador ของทาง K-Bank กันเลยทีเดียว ขอเชิญคุณณัฐยาโรจนะพิทยากุลขึ้นมาบนเวทีด้วยนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
แหมต้อง
โอ้โห
ขออนุญาตเรียกคุณอะไรดีคุณณัตโตะ
ค่ะ นัดก็ได้นะเฉยๆก็ได้
นะฮะ
จ้ะนัดโตจะดูห่างไกลกันเกินไปนะคะ
หรือว่าจะเป็นนัตตี้ดี
นัดและกันแบบน่ารักน่ารักกิ๊บเก๋นะโอเคได้จ้ะ
เป็นนัดกันนัดประมาณนี้โอเคครับ
ค่ะ ก็ทราบว่านะคะ วันนี้เนี่ยงานเองเนาะ
ครับ
ก็เราได้สุดยอดแฟนพันธุ์แท้ถึง2ท่านนะคะ ที่มีคะแนนเท่ากันใช่ไหมคุณเอิญ
ใช่ครับผม ซึ่งต้องบอกเลยว่าก่อนหน้านี้เรามีการจัดแข่งขันกันไปแล้ว
ค่ะ
ในเว็บ OCZ หรือว่า
อ๋อ
Overclock Zone
ค่ะ
ซึ่งปกติตอนแรกเนี่ย ทางทีมงานเขาบอกว่าเดี๋ยวกะว่าจะให้จบกันใน Overclock Zone เนี่ยแหละแต่ปรากฏว่า
จ้ะแล้ว บังเอิญว่า
มีอยู่ 2 คนครับที่ทำคะแนนได้เท่ากันเดี้ยๆเลย แล้วก็เป็น 2 คนที่ได้คะแนนสูงสุดนั่นก็คืออยู่ที่ 65 แต้ม
คะแนนเต็มเท่าไหร่เอ่ย
80 แต้ม
โอ้
เฮ้ยคือห่างกัน
แสดงว่าค่อนข้างจะแบบถือว่าเป็นสุดยอดมากๆเลยนะ
ใช่ครับ ทั้งสองคนนี้ต้องบอกเลยนะฮะว่าในเรื่องของฮาร์ดแวร์
ค่ะ จ้ะ
ความรู้นี่ยิ่งกว่าวิกิพีเดียซะอีก
โอ้โห
ถามอะไรตอบได้ยิ่งกว่าอับดุลผสม Google นะ
แหมจัดเต็มเป็นขนาดนี้นะคะน่าอยากเจอจังเลยค่ะโปรจิเอิญค่ะ
ครับ ครับผม
อยากเจอมากๆเลย
เอาชื่อเต็มเลยเหรอฮะ
โปรจิเอิญ
คุณณัฐยา
ใช่ คืออยากรู้ว่าเขาหน้าตาเป็นยังไงหล่อเหลาแค่ไหน ทานอะไรถึงได้คะแนนเยอะถึง65คะแนนแบบนี้แล้วเท่ากันอีกอ่ะ
ครับผมถ้าอย่างนี้นี่ผมว่าหลาย ๆ คนอยากจะเจอแล้วว่าผู้เข้าแข่งขันของเราเป็นใครกันบ้างนะครับเดี๋ยวขอเชิญคนแรกก่อนเลยดีกว่า
ค่ะ
คนนี้ใช้
ค่ะ
username ว่าเพอร์เจอร์คลับ
ว่า โอ้ ช่างเป็นผู้ชายชวนฝันมาก
เฮ้ยผมว่าเพอเจอร์นี่ใช่ผู้ชายชวนฝันเหรอ
เป็นหนึ่งในแบบว่า1 ใน 50หนุ่มครีโอผู้ชายชวนฝันของหญิงสาวไงเดี๋ยวต้องดูหน้าตาต้องดูหน้าตาจะชวนฝันหรือเปล่า
ต้องดูหน้าตาก่อนนะครับเดี๋ยวขอเชิญเลยนะคุณรักสารเถื่อนแก้วนะครับผมหรือว่าคุณปอนั่นเองเดี๋ยวขอเชิญขึ้นมาบนเวทีด้วยครับ
ค่ะเชิญค่ะ
เชิญเลยครับขึ้นมาเลยฮะ
เขาดูลังเลนะเขาดูกลั
นี่ ไม่เป็นไรเดี๋ยว
วนัดยังไงไม่รู้
เฮ้ยผมว่าเขาเขินมากกว่า
ไม่แต่อยากจะบอกปอว่านัดฉีดยาเรียบร้อยแล้วนะ
โอ้ขนาดนั้นเลย
เชิญเชิญเชิญด้านหน้าขยับมานิดนึงจ้ะ
มานิดนึงนะฮะยืนตรงกลางระหว่างเราสอง
ให้ดู ให้ดูความคมขำนิดนึงแต่ก่อนอื่นเลยดีกว่าคุณปอค่ะขอถามนิดนึงว่าอะไรเข้าฝันให้ตั้ง username ว่า Perger Club เอาแบบเข้าฝันเลยนะ
อ่ะ
ก็
มาคำถามนี้งงเลย คุณอย่าเอาไม้ทิ่มปาก
เป็น
เดี๋ยวไม่ใช่แล้วเธอแหม มาจะได้ให้ทางคุณปอก็สามารถพูดได้ง่ายๆหน่อยอ่ะนิดนึงครับทำไมถึงใช้ชื่อว่า
ค่ะ
Perger Club ครับ
จ้ะ
อ๋อมันเพื่อนผมบอกว่าเป็นคนเพอร์เจอร์นะอะไรเงี้ยตั้งคลับกันไหมอะไรประมาณนี้ครับ
อ๋อ อ๋อ
Perger Club แสดงว่าคลับนี้ไม่ได้มีอยู่คนเดียว
ใช่ ในแก๊งมีเยอะไหมคะ
สามคนเองครับ
สามคนเฮ้ยสามคนเยอะแล้ว
อ๋อ ก็เป็นมัลติแล้วอะนะมากกว่า2ท่าน
นั่นน่ะสินะ ถูกต้องนะคะโอเค
ก็ดูเพอเจอกันละ
ครับผมโทต้องถามคุณปอแล้วว่าเห็นบอกว่ามาไกลด้วยมาจากจังหวัดไหนครับ
จังหวัดน่านครับ
นานว่าละ
น่าน
นานว่าละ
น่านว่าแล้วคุณปออายุเท่าไหร่ตอนนี้ทำอะไรอยู่ฮะ
ตอนนี้อายุ23ปีครับ
พระเจ้า23 ปีอายุเท่ากันเลยอะ
จริงเหรอ เฮ้ยใครหลอกหล่อนวะ
เฮ้ย
ใครหลอกหล่อน
หน้าตานัดคือดูโกหกเนอะ
ไม่แต่นัด
บ้าแต่ว่า
ก็ยังดูเด็กได้อยู่ประมาณนี้
นัดก็ยังอยู่ในแบบว่าแนวชิคคลับได้
อ๋อล่ะ ประมาณเดินเข้าไปกับแฟนคลับกามิกาเซ่นี่ยังพอดูกลมกลืน
ได้ยังเต้นได้อยู่กระดูกกระเดี่ยวยังดี
โอเคแต่ของคุณปอแล้วคุณปอเองตอนนี้ทำอะไรอยู่ครับ
ค่ะ
ตอนนี้ก็รอเข้าทำงานนะครับ
อ๋อตอนนี้มีที่รองรับเรียบร้อยแล้วเป็นเกี่ยวกับอะไรคะ
ครับผม
ก็เป็นเกี่ยวกับซอฟต์แวร์ของรถยนต์นะครับ
นั่นไงนั่นไง
ว้าวแสดงว่าปกตินี้ทำโปรแกรมเมอร์
นั่นไง
จะเรียกว่าอย่างนั้นก็ใช่
จะเรียกว่าอย่างนั้นก็ได
ดูห้ล่อมากเลยนะฮะเพราะหนุ่มโปรแกรมเมอร์จากนาด
เสียงเขาอะเสียงเขาอ้าวจ้าอ้าวจ้า
อะไรโหตะกี้นี้นะตอนที่อยู่ตรงใต้ไม่ใช่ใต้เวทีอยู่ข้างล่าง คุยกันโหตะกี้พูดปลอมากแต่พอขึ้นมาบนเวทีปุ๊บเก๊กว่ะเฮ้ย
ใช่ ไหนบอกว่าจะสับ
เฮ้ยอย่าเก๊กอย่าเก๊ก
ไหนบอกว่าจะสับขาให้ล้มไง
ฮะ
ไหนบอกว่าจะสับขาให้ล้มไง
เดี๋ยวสับขายล้มนี่เฮ้ยไม่ล้มล้มแล้วนี่ขอบคุณมากเล่นมุกกันดีนะฮะ
ค่ะ
โอเคเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเชิญคุณปอนะครับเดี๋ยวไปนั่งตรงบริเวณก่อนเลยละกันนะฮะ
ของป้ายโซแท็กนะคะเชิญค่ะ
ครับผม แต่คนต่อมาครับตะกี้นี้เราเจอไปแล้วหนึ่งคนถูกปะ
อ่าฮะ อ่าฮะเราก็แซวกันไปพอหอมปากหอมคอเมื่อสักครู่อยู่ใกล้ๆนี่เหงื่อแตกเป็นทางเป็นทางเลยนะ
อุ้ยต้องบอกว่าแถวนี้ร้อนด้วยแหละ <laughs> ไม่อยู่กับคนสวยไง
โอ้ยแน่นอนว่าปากหวานพูดจาดีจังเลยอ่ะ
ต้องบอกนะฮะว่าพิธีกรร่วมของผมคนนี้นี่ไม่ธรรมดานะฮะนอกจากเป็น brand ambassador แล้วเนี่ย
เดี๋ยวฉันเตรียมท่าก่อนฉันเตรียมท่าก่อน
เธอยังเป็นนางพยาบาลด้วย
<laughs> ไม่อยากจะเชื่อใช่ไหมล่ะว่าพยาบาลเนี่ยจะน่ารักขนาดนี้
ฉันว่ามันแรงตรงท่าเนี่ยแหละ
<laughs>
คือประมาณว่าถ้าเกิดบอกเป็นนางพยาบาลนี่ยังพอเข้าใจโอเคมา
พอเหอะเชิญ